กาแฟอาราบิก้านั้นเริ่มปลูกกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย โดยนายสมบูรณ์ณถลาง อดีตผู้อำนวยการกองการยาง หรือกรมวิชาการเกษตรในปัจจุบัน ได้นำเมล็ดกาแฟอาราบิก้าจำนวน สี่ สายพันธุ์คือ ทิปิก้า เบอร์บอน คาทูรา และมุนดูโนโว จากประเทศบราซิลเข้ามาในประเทศไทย โดยเริ่มทดลองปลูกไว้ในสถานีพืชสวนมูเอจังหวัดตาก และสถานีทดลองพืชไร่แม่โจ้ สถานีทดลองพืชสวนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นจุดเริ่มในการปลูกอาราบิก้าในประเทศไทยแถบจังหวัดภาคเหนือ
ปลูกกาแฟเริ่มต้น ในส่วนตัวผมแล้วนะครับ ก็ร่วมสามสิบกว่าปีแล้วเริ่มต้นก็คือโครงการหลวงมาอยู่ในพื้นที่ในปีสองสองห้านี่ก็เริ่มให้ชาวบ้านมีการเรียนรู้เรื่องกาแฟ เอาไปอบรมบ้างนะครับเอาไปดูงานบ้าง ท้ายที่สุดชาวบ้านก็ หันมาปลูกกาแฟกันเสริมเข้าไปในส่วนของไร่ชาไร่เมี่ยงนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอาชีพหลักของชาวบ้านมันเป็น เรื่องของเมี่ยงเรื่องของชาเป็นอาชีพหลัก แต่อาชีพรอง อาชีพเสริมหรือรายได้เสริมไม่มี ตัวกาแฟนี่ถือว่ามาเป็นรายได้รอง ก็คือหลักรองนะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกกาแฟเนี่ยเราไม่รู้ เราเอาสายพันธุ์แท้ ซึ่งบอกว่าคุณภาพดีที่สุดของโลกนะมาปลูก ก็มีพันธุ์แท้หลายๆพันธุ์ที่สามารถปลูกได้ อย่างเกชาเนี่ยเกชาเป็นพันธุ์แท้ แต่ไม่ได้รวมอยู่ในกลุ่มที่เรา list กันตั้งแต่แรก เพราะว่าเกชาเข้าใจว่านำมาเข้าเข้ามาทีหลัง เอาไปไปปลูกที่ แถวอเมริกาใต้ แล้วก็จากอเมริกาใต้ถึงกลับมาอยู่ที่เอเชีย ทิปิก้าก็มี เซเลนาก็มีทิปิก้าเซเลนาพวก แคทูรา คาทุยมาดูโนโว
ตอนเริ่มต้นจริงๆก็ปลูกกาแฟที่เป็น รู้ว่าเป็นอาราบิก้า นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันมันมีพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา
ความหลากหลายของสายพันธุ์อาราบิก้าก็ให้คุณลักษณะที่แตกต่างกันไปทั้งเรื่องของรูปลักษณ์ ปริมาณ ผลผลิต และก็รสชาติ
อย่างในเรื่องของทิปิก้าเนาะเขาอาจจะด้วยด้วย genetic ของเขานะครับเขาเขาด้วยเลือดของเขาเนี่ยก็จะมีมีมี flavor ค่อนข้างดี มีอโรมาค่อนข้างดีเนาะอย่างเบอร์บอนเขามีน้ำตาลค่อนข้างเยอะในตัวเขา ซึ่งเวลาเรามาปรุงหรือถ้าเราเรามองอีกภาพหนึ่งคือเป็น roaster นะครับเวลาเราคั่วกาแฟเนี่ยพวกนี้มันจะมี chemical reaction ที่เกิดขึ้นระหว่างคั่วนะครับ บางตัวมันสร้างกลิ่น บางตัวมันสร้าง body นะครับเพราะฉะนั้น compound เนาะหรือ chemical ที่อยู่ในตัวกาแฟแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันส่งผลต่อรสชาติแต่ละแบบ นะครับถ้าเราเข้าใจนะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะแยกได้อย่างไรล่ะ ว่าเจ้าต้นกาแฟนี้เป็นอาราบิก้าสายพันธุ์อะไร เพราะดูเผินๆก็เหมือนกันไปหมด
ไอ้ทิปิก้านี่ส่วนใหญ่ข้อก็จะห่างๆนะใบมันก็ไม่ไม่สวยอะใบเป็นกาแฟเหมือนกัน แต่ใบมันออกจะแหลมๆ
จริงๆแล้วตามหลักวิชาการเนาะมันก็จะมีวิธีสังเกตของมันอยู่เนาะลักษณะทรงพุ่มลักษณะใบลักษณะของลูกลักษณะของดิสนะลักษณะของพวงดอกนะครับรูปแบบของดอกดกมากดกน้อยทั้งหลายทั้งปวงเนาะมันก็จะไปอ้างอิงถึงแต่ละสายพันธุ์
เกษตรกรที่ปลูกกาแฟก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มี พันธุ์ดั้งเดิมของเขาอยู่ กาแฟเป็นไม้ยืนต้นเนาะไม่ได้แปลว่าเราให้พันธุ์ใหม่ไปแล้วเขาจะต้นตัดต้นเก่าทิ้งแล้วเขาก็จะมาเอาต้นใหม่เราไปปลูก เรา เราเอาต้นใหม่ให้พันธุ์ใหม่ให้เขาก็ไปปลูกปนกับพันธุ์เดิมเพราะฉะนั้นบนดอยกาแฟทุกดอยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความหลากหลายของพันธุ์กาแฟอยู่ มันปนๆกันอยู่ครับ
ณปัจจุบันถ้าเราเดินขึ้นไร่เนี่ย เนาะมันอาจจะพอ พอคาดการณ์ได้ผมใช้คำว่าคาดการณ์ มันยากมากที่จะฟันธงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างในกาแฟในบ้านเราหรือแปลงเก่าเนี่ย มันมาจากหลากหลายที่ แต่ละที่บางทีเราไปสืบที่มาที่ไปไม่ได้เนาะโอเคแหละอย่างถ้าแปลงที่เราจะ identify ให้มันชัดเจนว่าเป็นสายพันธุ์เนี้ย นะครับมันจะต้องอาจจะต้องมาจากแปลงวิจัยหรือแปลงที่เขาเพาะเลี้ยงมาโดยเฉพาะนะครับอันนั้นจะง่าย อาจารย์ผมที่ที่ที่เป็นคนเยอรมันเนาะขึ้นขึ้นไล่กับผมเนี่ยแม้กระทั่งผมถามอาจารย์พันธุ์นี้พันธุ์อะไรแกก็ไม่กล้าฟันธง แกบอกมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณต้องส่งตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างเดียว
แม้จะมีความเหมาะสมทั้งสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นั่นคือการเกิดโรคราสนิมระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วพื้นที่ของการปลูกอาราบิก้า
เมื่อก่อนนี้ยังเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น รู้แต่ว่าเป็นอาราบิก้า เราตอนเริ่มต้นนะไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร นะครับ ต่อมาเนี่ยก็มันมีปัญหาเรื่องราสนิมบ้างอะไรบ้างอ่ะ บางทีก็เป็นทิปิก้า นะครับแล้วเมื่อก่อนนะเนาะ เป็นอาจจะเป็นสายพันธุ์ทิปิก้าที่เม็ดมันใบมันจะแหลมๆอ่ะ เม็ดเล็กใบแหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ที่แน่ๆก็คือ มักจะเป็นราสนิม
ตัวทิปิก้าเองมันไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยเราเรียกว่า ไม่ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมของเราเท่าไหร่ คือตัวตัวทิปิก้าเนี่ย มันอ่อนแอต่อราสนิมนะทิปิก้าแคทูล่า คาทุยพวกนี้เป็นพันธุ์แท้แล้วก็อ่อนแอต่อโรคราสนิม
มันเกิดจากเชื้อราเฮมไอเลียวัสเทสทริกส่งผลทำให้ต้นโทรมผลผลิตต่ำ จนทำให้เกษตรกรช่วงนั้นต้องหยุดปลูกกาแฟไปในที่สุด
การที่มันอ่อนแอต่อโรคราสนิมเนี่ยก็คือบ้านเราเหมือนเอื้อต่อการระบาด ผลผลิตก็เลยลดลงไปเยอะ นะลดลงไปเช่น บางปีอาจจะไม่ได้ลูกเลยก็ได้ คือการเป็นราสนิมเนี่ยมันจะทิ้งใบตั้งแต่ต้นฝน เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ลูกก็จะอยู่กับต้นแม่จนกระทั่งถ้าเราไม่มีการจัดการไม่มีการดูแลมันก็จะตาย
และโรคราสนิมนี้เป็นปัญหาหลักของการปลูกกาแฟทั่วโลกมาตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ